ไอลงมาขอร้อง
เออไปอยู่บนนั้นทำไมมีของกินไหมน่ะ
ไม่มีเว้ย
สภาพมึงเป็นงั้นทำไมอย่าหายไปไหนอีก อย่าหายไปไหนอีก
ไอ้ปาล์มใครมาเนี่ย
อะ
เฮ้ยมึงติดจริง มึงติดจริง หนูมาทำอะไรเนี่ย
มาขี่รถเล่นครับ ถอดแมสเลย
เฮ้ยเป็นไร ไอ้มันติดจริง มันหมายถึงก็โอเคนะครับผมทุกคนนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามด้วยนะครับคือวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใจน้ำมนต์นะครับก็คือแฟนไอซ์ว่าจะมีปฏิกิริยาไงถ้าเห็นไอ้ไอซ์เนี่ยอยู่ในสภาพนี้สภาพแบบติดยาแบบของขาดอย่างเงี้ยเคยติดมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่เคย
แต่ว่าพอมีวิชาพอรู้ใช่ไหมว่าคนติดยาเป็นยังไง พอจะเกาด้วย
ไม่นี่คันส่วนตัว
อ๋อ ก็นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองใจนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยน่าจะไม่มีใครชอบนะผมว่านะน่าจะไม่มีใครชอบเลยนะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วไปดูกันนะครับว่าน้ำมนต์มันจะมีปฏิกิริยายังไงนะมึงว่ามันจะเป็นยังไง
ว่ามันก็คนละอายใจมันแหละ
ไอ้ยัยพอแล้ว
ไอ้แกหน้าแกล่า แกสิ
ก็โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามแล้วไปดูกันนะครับคอมเมนต์เยอะๆนะครับคอมเมนต์เยอะๆที่อยากให้ทำคลิปอะไรอยากให้ทำ EP นี้ต่อไป
แกะหน้าชอบมึงวิดีโอ ดีดกันแล้วแกะมึงเพื่ออะไรวะ
น้ำมนต์ ออกมานี่ ออกมาด้วยไอ้นี่เนี่ยมันเป็นไรเนี่ย น่ะ
เออ
ไปดูมันน้ำมนต์
ไอ้ไอ้มึงเป็นอะไร
บอกมันลงมามนต์
อย่ามายุ่งไป
ไอ้นุ้ย
อย่ามายุ่งไปแม่
ไอ้ไอ้ลงมา เรื่องไปทำอะไรเงี้ยขอบตามึงเป็นอะไรน่ะ
ไม่เอา
มึงจะไปไหนนั่น
อ้าวมึงจะไปไหนอีกน่ะ
มนมึงดูพวกมึงดี มนเบียร์ที่มน
ไอ้ไอ้ ลงมาแล้วหน้ามึงไปเปื้อนอะไรน่ะ
มันติดแล้วมันหนักอะเนี่ย
เออ
ไอ้พวกอย่างเงี้ยต้องไปบำบัดนะเนี่ย
ไม่เอาไม่ไป
ไอ้วัดอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เขาบำบัดยาไป
ไม่เอา
ไอ้ขึ้นไปปลอบประโลมมันไป อย่างนี้อย่าไปเอามาลงมามน
ไม่เอาไม่ไปเออ ไปไป
โอ๊ะ
โอ้ยมน
ลงมา
อยู่ที่นี่แหละ
ใช่เรื่องใช่ราว
อ้าวนอน
เฮ้ยเอาบ้ารองเท้ากูมึงเห็นไหมน่ะเหงื่อแตกน่ะ
มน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 เอามาลงมามนมนมน
เอามาใส่
มนมนมน
ถ้ามึงไม่ใส่กูไม่ลงถ้ามึงไม่ใส่กูไม่ลง
มนมนมนเอามาลงมาเอามาลงมามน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 เอามาลงมาเอามาลงมามนมนมน
ไม่ใส่กูไม่ลง แค่นั้นแหละกูต้องการแค่นี้กูต้องการแค่รองเท้าคู่ใจกูเท่านั้นไม่มีอะไรมาหยุดยั้งกูได้
ไอ้ไอ้มันจะเสียภาพโพสมึงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่อง
เออ
มันไม่ใช่เรื่องเด้ไม่ใช่เรื่องใช่ราว
ไอ้หนูจะลงไงเนี่ยพี่ปาล์ม
ไอลงมาขอร้อง
เออไปอยู่บนนั้นทำไมมีของกินไหมน่ะ
ไม่มีเว้ย
ไอลงมา
ไปถอยไปก่อน
ลงมาคุยกันดีๆคุยกันดีๆคุยกันดีๆ
ไม่ต้องถอยไปห่าง
ลงมาลงมาลงมานะน้องโดดเลยเอาโดดตรงนี้เลย
น้ำลายมึงจะย้อนลงมาหากูแล้วลงมาดิ ไอ้
หมุนเอาดีเคลียร์ดี
ไอ้เอาลงมากูรับ
ไอ้เหี้ยแล้วคนรับหนักแล้วด้วย
เร็ว
เอาเลยไม่ตก
เนี่ยเหยียบลงมาตรงนี้ก็จบ
กูอุ้มเร็ว มา
ลงมาลงมาน้อง
ได้กูอุ้มไหว
เชื่อพี่เชื่อพี่ยาอย่างเงี้ยบำบัดได้เชื่อพี่นะ
เฮ้ยลงครับไอ้ราคาบาทขาราคาจะบาทขา
มาเร็วๆรออยู่เนี่ยกูรออยู่มึงกลัวอะไรวะกูอุ้มมึงหลายทีแล้วเร็วๆมึงเร็วๆสิกูเมื่อยมือแล้วเนี่ย
ว่าข้างบนกระป๋องกองกระป๋อง กระป๋องกุ้งกระป๋องกาเต็มเลยมั้งน่ะ
ไม่มีนิดหน่อย
ไม่มีนิดหน่อยไอ้ลงมาเร็วๆไม่มึงตัดสินใจลงมาเลย
มันไม่ได้มีฐานอะไรเลยอ่ะ
ลงมาตัดสินใจลงมา
มา
มึงหลบไปดิ
เอาเลย ลงมาเลยเชื่อพี่เดี๋ยวพี่พาไปบำบัด
เร็ว
ติดยาไม่ใส่เกินต้าน
ไอ้ยเร็วๆพึ่งมาแล้วเร็วพึ่งพึ่ง
มันนี่เลยแหละ
เฮ้ยแต่ว่าพึ่งจริงเหรอพี่
เออเร็วเร็ว เร็วโดดหลบมึงหลบให้มันโดดโดดเลยมาเลย ตัดสินใจ โดดเลยน้อง
เอาพี่ปาล์มสายก่อนพี่เจมส์ขอพี่เจมส์ขอกำลังเสริม
ติดยาแล้วเดือดร้อนเนี่ย
พึ่งมาแล้ว พึ่งมาแล้ว
นี่ตัวจริงพี่ขอมากพี่
ที่รัก อย่าวิ่งหนีไปไหนอีก
ไอ้เฮ้ยทำไมมึงเป็นอย่างนั้นน่ะโอ้โห
สภาพมึงเป็นงั้นทำไม
กลัวโควิด
พวกพี่เขาจะช่วยมึง อย่าหายไปไหนอีก
หมุน
หา3 วันแล้วเนี่ยยังไม่เจอ ไอ้ยัยอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่แถวนี้แหละแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ย
ทำไมมันติดแล้วมันอย่างนั้นไหนก้านมะละกงมะละกอนี่หายหมด
มึงเอาไปกินใช่ไหม ต้นมะกงมะกรูด
พี่ขอว่ะ พี่ขอเองเลิกว่ะ
ขอเหอะมึงเลิกเหอะกูขอ
ไม่น่าใช่ อมนบอกดีบอกแฟนมึงให้มันเลิก
เออกูเลิกเว้ยกูสัญญากูเลิกแน่
อย่าไปไหนอีก
เฮ้ยกูรู้แล้วว่ามนลุงไอ้
เองเลิกได้ไหมวะ
เลิกได้
นะ นะ นะ
ไอ้ใหญ่
เฮียก็มันเขย่าขายอยู่ ไอ้จะไปยืนได้
พี่ไม่อยากให้เองติดยาเลย
ได้มึงเลิก
เองต้องเลิกเด็ดขาดเลยนะเว้ย
ไป
อะไร
เดี๋ยวผมเลิกให้พี่แน่พี่
เลิกให้พี่เถอะ
ขอโทษขอโทษจริงพี่ขอโทษจริงพี่
พี่ไม่อยากให้มึงโกนหมามึงอ่ะ
หมดแล้ว
แม่งคนตีของหลังผมดีคนดีของหลังผม
ไม่มีอะไรพูดใช่ไหม
อยากให้มึงคนดีของสังคมอ่ะไอ้ต้องเลิกนะเว้ยเสื้อผ้าดีๆพี่มีให้ตึมพี่ไอ้ใส่เสื้อผ้าดีๆเลย
ไป
ใส่เยอะๆใส่ตึมๆเลย
ที่รักเอาเสื้อที่เขาซื้อให้มาทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย
มันเกี่ยวกับต้นไม้มึงจะฉีกสะโพกพ่อมึงไง
อันนี้พูดจริงๆนะอยาก
เฮ้ยอย่าลุกนะลุก
ให้เองอ่ะมีความสุขในชีวิตไม่อยากเองติดยาโอเคไหมมน
โอเค
มนต้องดูแลมันให้ดีๆนะอยากให้เองสองคนเนี่ยรักกันและพากันไปอยู่ในภพภูมิที่ดี
ไม่ตายยังไม่ตาย
ไอ้ไอ้ เลยเอาไปเอาตาย เอาไม่เอา อุ้ยอุ้ย ไอ้ไอ้ยา เนี่ยให้ของดีได้เป็นอย่างนี้ตลอด
เออข้างหลังไม่ให้แล้วนะบอกไว้ก่อนว่าไม่ให้แล้วนะ
ให้ยานะ
ให้หนู
อย่าไปทำอะไรให้เขาอีกโอเคไหมเนี่ย เนี่ยพี่คอมอะไรเนี่ยพี่มีให้เล่นครบ เอ็งอย่าไปทำร้ายใครอีกนะ
เดี๋ยวไปวัดค้นหาวัดนั้นก่อนที่เขาบำบัด เอาไหม
ไม่เอา
จะเอาไหม
อ่
เหมือนเที่ยวแม่งชิบหาย
ทำร้ายร่างกายกันหมดไอ้อย่าทำร้ายร่างกายกันหมด โอ้ไอ้พี่อะ
อะไร
น่ารักนะ
อะไรอ่ะ โอ้
ขัด
ขัดลำกล้อง เออพี่อยากให้เองลูกเนาะสองคนเองอ่ะ
มันได้อยู่แล้ว
เป็นมึงเหมือนเขี้ยวแล้วเนี่ย
แล้วไปฉีกเขาทำไม แล้วก็ต้องใช้ต่อ
เออ
มา
ดีนะเข้ากระดูก
เลิกแล้วบอกน้องมันเลิกเลยปาล์ม
เลิกแล้วพี่เลิกแล้ว
เออ
เลิกแล้ว
เป็นคนดีนะเว้ย
ที่รักเลิกนะ
ได้เลยเราก็เลิกให้เลย
เลิกนะโอ้ยเหม็น
ใส่ถ่ายรูปไปพี่ เห็นไหมล่ะ ยิ่งเยอะยิ่งไม่มี
พอไม่มีอะไรเลยก็เต้นเต้น
เชื่อ
ออกลูกเต้นเลย
เลิกนะ ที่รัก เลิกกับกูด้วย
เออได้กูเลิกแต่ยากูยังติดเหมือนเดิมกูเลิกกับมึงแล้ว กูอกหักเว้ยไปสู่ต่อได้ไหม ชีวิตแม่งเจออะไรดีๆใช่ไหม
เองต้องเลิกนะ
เอาพี่
เป็นคนดีของสังคมพี่จะพาไปอยู่กับไอ้ขี้คุงนะถ้าเองยังไม่เลิกอ่ะ
ไอ้บ้าไปอยู่กับหมอปลา เออติดต่อหมอปลา
ถ้าเองไม่เลิกพี่จะพาไปคุยอีกขี้คุงนะ
โอ้ยอะไรนักเนี่ย
เออเลิกกันดี เลิกนะเสพอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ไอ้อะพี่
กูไปเอาจากใคร
อุ้ย
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมจะเลิกติดยาแล้วนะครับขอบคุณครับ ว้าวว้าวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ วิ่งไม่ยิ้มให้กันแต่ข้างในคิด เธอเป็นมิตรไม่ดีแต่ไม่มีใจ